สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเรื่องการ ติดตั้งบิลขายภาษาลาวนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งาน นะฮะขายโปรแกรมในประเทศลาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่ไปเปิดร้านที่ลาว หรือคนลาวเปิดร้านเอง หรือคนประเทศไหนก็ตามนะครับ ผมจะพาติดตั้งตัวบิลขายภาษาลาว นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรก นะเข้ามาที่โปรแกรม jpos ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย ผมขอใส่ประเภทสินค้าก่อนไม่ต้องทำตามนะครับ แต่ถ้าร้านไหนที่ยังไม่มีประเภทสินค้านะครับ ก็มาสร้างไว้ ของผมยังไม่มีนะเพิ่งลบข้อมูลทิ้งเมื่อกี้ ก็เลยไม่มีนะครับ ผมก็จะใส่ประเภทไปก่อน Test ผมมั่วๆนะครับ Test Product Type ผมมั่วๆไปนะไม่ต้องสนใจ ผมก็เซฟตามธรรมดา นะครับ โอเคเนาะ แล้วผมก็ ใส่ข้อมูลสินค้านะครับ ไปที่เมนูสินค้า นะครับ ผมก็ไม่มีรายการ เพราะฉะนั้นผมต้องเพิ่มรายการก่อน นะครับ เพิ่มรายการ ผมก็สร้างรหัสเองอัตโนมัตินะครับ ผมก็ตั้งชื่อ Product หนึ่งนะครับ ประเภทผมก็เลือกมา ประเภทก็นี่แหละ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ราคาปลีกผมขาย ห้าสิบ ห้าสิบพันนะครับ ห้าสิบพัน ราคาส่งผมขาย สามสิบพัน ที่ประเทศเราจะเรียกอย่างนี้นะครับ ห้าสิบพัน ไม่ได้เรียก ห้าหมื่น นะครับ ราคาทุนก็ สามพัน นะครับ หรือ ยี่สิบพัน นี่แหละนะครับ ที่เราจะเรียกว่า สามพัน โอเคนะครับ ผมตั้งราคาเรียบร้อยนะฮะ ผมก็เซฟ นะครับ เซฟแล้วผมมีสินค้าละ ทีนี้ผมก็ขายตามปกติ ผมจะให้ดูปัญหาก่อนว่าบิลตอนนี้มันเป็นบิลไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยขายในลาวบางทีคนลาวอ่านไม่ออกนะครับ ผมก็เลยทำการสร้างตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ ตัวพิเศษเนี่ย อ่ะโอเคนะเราก็ขายตามปกตินี่แหละ ยิงบาร์โค้ดไป สินค้าหมดสต็อกไม่สามารถขายได้ โอเค เดี๋ยวผมตั้งค่าตรงนี้แป๊บหนึ่ง ตั้งค่าเงื่อนไขการขาย นะครับ ยอมให้ขายสินค้าหมดสต็อกได้ คือหมดสต็อกผมคือตอนนี้ผมยังไม่ได้รับเข้าสต็อกนะครับ สต็อกก็เลยไม่มีสินค้า มันก็เลยไม่ให้ขาย ผมก็เลยต้องมาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ก็ขายตามปกติเหมือนเดิม อ่ะ โอเคนะครับ ก็จะขาย ก็จบการขายไปนะครับ จบการขาย รับตรงรับตังตามปกตินะฮะ รับตัง นะครับ แล้วก็ จบไป ทีนี้เราจะพิมพ์บิลนะครับ เราจะออกบิลออกใบเสร็จให้ลูกค้านี่แหละ พูดง่ายๆ ผมก็ดูที่รายการขายล่าสุด นะครับ ผมก็ออกใบเสร็จ รอแป๊บหนึ่งนะครับ คือถ้าใช้เครื่องอัดวิดีโอเนี่ยมันจะช้าหน่อย โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างรอพิมพ์นะครับ นี่เรียกว่าหน้าต่างรอพิมพ์ ผมก็จะยังไม่พิมพ์นะครับ ผมจะยังไม่พิมพ์ ก็จะยกเลิก สังเกตนะครับ รายการต่างๆเนี่ยมันจะเป็นภาษาไทย เพราะนั้นคนลาวก็จะอ่านไม่ออก เพราะฉะนั้นผมจะพาติดตั้งตัวใบเสร็จลาวนะครับ ให้เรามาที่เว็บ ping pong soft dot com นะฮะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ถึงตรงนี้ ดาวน์โหลดบิลขายภาษาลาวนะครับ เดี๋ยวทำตามผมนะครับ ช้าๆนะครับ ช้าๆ ใช้เวลานิดนึง แต่รับรองว่าทำตามแล้วได้ผลแน่นอนนะครับ อันนี้รับประกันได้เลย เพราะว่าผมเทสหลายรอบมาก โอเคนะครับ ให้เราคลิกที่นี่ คลิกปุ่มเขียวๆเนี่ยนะครับ ดาวน์โหลดบิลขายลาวเนี่ยนะ คลิก คลิกทีเดียวก็พอนะครับ ไม่ต้องคลิกรัวครับ มันก็จะดาวน์โหลดมานะครับ เราก็เปิดตัวนี้ที่ดาวน์โหลดมานะ กดเปิดเลยนะครับ นะฮะ มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เราก็เดี๋ยวไปคลิกเข้าไป จะมีไฟล์อยู่สามตัวนะครับ ผมจะพาไปวางให้ถูกที่ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ต้องตามผมให้ทัน ถ้าไม่ทันให้มาดูวิดีโอซ้ำอีกรอบนะครับ ขั้นตอนก็คือว่าให้เรา copy ไอ้สองตัวนี้ไอ้ชื่อยาวๆ Deja Vu Sans Condenses พวกนี้นะครับ มันจะชื่อยาวหน่อยนะ copy มันนะครับ copy คลิกขวาแล้ว copy ครับ ผมจะไปช้าๆนะครับ จะไปช้าๆนะครับ copy นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราไปที่ Drive C ไปที่โฟลเดอร์ XAMPP นะครับ ผมจะช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าอาจจะไม่ทันนะครับ เป็นธรรมดา ยังไม่คุ้นเคยตัวคอมพิวเตอร์เท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับ ก็ไปที่ XAMPP นะครับ แล้วไปที่ htdocs อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบน ให้เราเปิด htdocs เข้าไปนะครับ แล้วเข้าไปใน jpos jpos นะครับ ที่ติดตั้งไว้นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ เอ็ม พี ดี เอฟ หกสิบ ให้ทันนะครับ ไปที่ เอ็ม พี ดี เอฟ หกสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เก็บเกี่ยวกับ report นะครับ รายงานต่างๆ จากนั้นไปที่ ที ที Fonts แล้วก็นะครับ วางไอ้เมื่อกี้ลงไปนะครับ paste ถ้ามันมีอยู่แล้วก็ทับไปเลย ถ้าไม่มีก็แล้วไป เดี๋ยวมันจะลงไป แต่ถ้าแต่ถ้ามีอยู่แล้วแบบนี้เนี่ยผมลงฟอนต์ไว้เยอะนะครับ มันก็จะให้ replace แล้วก็เลือก replace คลิก ทับไปเลยนะครับ ปึ๊บ มันก็จะทับไป อ่ะ เสร็จ step ที่หนึ่งนะครับ มา step ที่สองต่อ ไอไฟล์ที่โหลดมาสังเกตนะมีสามตัว สองตัวนี้ใช้ไปแล้วนะเหลือตัวนี้ bin send product php นะครับ ให้เราคลิกขวา copy ตัวนี้ผมแก้โค้ดข้างในแล้วนะครับ แก้โค้ดแล้วนะฮะ แล้วก็มาที่ที่เดิมเรานะครับ ไปที่ drive C เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ XAMPP ไปที่ htdocs นะครับ ไปที่ jpos ไปที่ app นะครับ ตามผมไม่ทันนะครับ ผมพาเข้าโฟลเดอร์ไหนก็เข้าตามนั้นนะ ดูข้างบนก็ได้ว่าเข้าถูกหรือเปล่านะครับ เข้าที่ protected ครับ protected นะฮะ แล้วก็ไปที่ views views v i e w นะครับ views แล้วไปที่ report นี่นะครับ ที่นี่จะเก็บบิลทั้งหมดเลยของโปรแกรมนะ คลิกขวาแล้วก็ paste วางลงไปทับเลยนะครับ ทับก็เลือก replace the file in this อะไรเนี่ยนะมันมีให้ทับกับทับไปครับหาคำว่า replace นะครับ Windows สิบ Windows เก้า อาจจะหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะครับ อาจจะเป็นหน้าตาคำแบบอื่น แต่หาคำว่า replace นะครับ ถ้าเจอก็คลิกเลย โอเค ทับเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูซิมันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ อ่า มาดู พิมพ์ใบเสร็จอีกทีนึงช้าหน่อยนะครับ ผมทับโค้ดไปละยกเลิก อ่า ฟอนต์ก็จะกลายเป็นตัวลาวนะครับ ก็จะเป็นเลขเลขตัวลาว ถ้ามันไม่มีเส้นขีดนะครับ วิธีการก็คือว่า โอเคนะครับ เราต้องไปตั้งค่าให้มันแสดงเส้นนะครับ อยู่ที่ตั้งค่าการพิมพ์บิล ตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กแสดงเส้น คือบางร้านก็อาจจะไม่อยากแสดงเส้นนะครับ ก็ต้องกดแสดงนะฮะ มันก็จะสวยงามขึ้น นิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งก็เอา เนาะ เอามาดูที่หน้าขายต่อนะครับ ผมจะให้ดูผลลัพธ์นะครับ ก็ไปที่หน้าขายแล้วก็รายการขายล่าสุดนะครับ ก็พิมพ์ใบเสร็จนี่แหละ อ่ะนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหา ฟอนต์นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ถ้ามันเล็ก พวกรายการเนี่ยมันเล็กใช่ไหม มันเล็กนะครับ มีวิธีปรับนะครับ ก็คือไปที่ตั้งค่า ตั้งค่าการพิมพ์บิลเหมือนเดิมนะครับ เราก็แก้ฟอนต์เลย จะเอาตัวโตๆขนาดไหนก็ได้ ไอ้ใบเสร็จเนี่ยนะฮะ ขอสักสิบแปดก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึก โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปที่หน้าขายนะครับ ดูรายการขายล่าสุดแล้วก็พิมพ์ใบเสร็จเหมือนเดิม ผมไม่พิมพ์นะครับ ผมก็เลยกดยกเลิก อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือบิลสำหรับทางลาวนะครับ ใช้ได้ พวกเบอร์โทร พวกชื่อร้านนี่ผมยังไม่ได้กรอกภาษาลาวก็เลยขึ้นเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้สนุกกับโปรแกรม jpos นะครับ ทางเราเองก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดอยากจะให้ปรับปรุงรูปแบบหน้าบิลหรืออะไรต่างๆ ก็แจ้งมาได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ